สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่อง เกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามดู ตอมะพร้าวนะครับ ที่ผมตัดออกจากต้นอินทผลัม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าจะมีด้วงงวงหรือด้วงสาคูเนี่ยนะครับ มาวางไข่ที่ตอมะพร้าวหรือเปล่านะครับ แล้วเราจะกำจัดตัวด้วงงวงเนี่ย ด้วยเชื้อราเมทาไรเซียมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะผู้ชมไปเลยครับ
จากวันที่ทำคลิปเกี่ยวกับการ ตัดต้นมะพร้าวนะครับ ที่เป็นร่มเงา บังแสงแดด ของอินทผลัมออกนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูตรง ตอมะพร้าวนะครับ ที่ตัดออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือจะเห็นตัวด้วงงวงนะครับ มาวางไข่นะครับ ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ตัวด้วงงวง กำลังวางไข่ ในตอมะพร้าวนะครับ ก็ จะมีอยู่ หลายตัวท่านผู้ชมเห็นอยู่2ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับอยู่ในหลืบ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า ครับ หลืบข้างในท่านผู้ชมลึก ก็ เห็นชัดเลยว่า ไม่ว่าจะ เป็นตอมะพร้าว ที่เราตัด ยอดออกไป หรือว่าจะเป็นต้นของ อินทผลัมนะครับ ก็จะมีตัวด้วงตัวนี้นะครับด้วงงวง นะครับมาชอนชัย มาวางไข่นะครับ วางไข่เอาไว้ ขยายพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญเลยนะครับเมื่อเราโค่น หรือว่าเราตัดต้นมะพร้าวในสวนในที่ของเรา สิ่งแรก ที่จะต้องคำนึงก็คือเกี่ยวกับ ตัวด้วงเหล่านี้ที่จะต้องมาวางไข่ นั่นเราต้องกำจัดนะครับ อันนี้แค่เอาแค่มองเห็นก็2ตัว นะครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายตัวที่ฝังตัวเข้าไปข้างในแล้วนะครับท่านผู้ชม นี้ กำลัง ชอนชัยเลยครับท่านผู้ชม ศัตรูตัวร้าย นะครับ หลังจากนี้เมื่อเขาวางไข่ ลงไป ผมก็จะใช้เชื้อราเมทาไลเซียมนะครับ ฉีด นะครับ คือตัวเชื้อราก็จะ ไปเกาะ ที่ไข่ของตัวด้วงนะครับทำให้ตัวด้วงป่วยตาย เพราะฉะนั้นต้องปล่อยให้เขาวางไข่ ในต้นมะพร้าวตรงนี้ไปก่อน นะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะขยายเชื้อเมทาไลเซียม อีกประมาณ2วันท่านผู้ชม เราจะมาฉีด ตอมะพร้าวกัน ตัว ทำลายสวนมะพร้าวสวนอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ถ้าเจ้าตัวนี้ได้เข้าแล้วก็ เป็นต้องสละ ต้นมะพร้าวหรือต้นอินทผลัมทิ้ง อย่างแน่นอนเพราะว่า ตัวด้วงงวงเนี่ยจะกินเข้าไปข้างในเลยท่านผู้ชมไม่เหมือนด้วงแรดนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรีบกำจัดนะครับ ก่อนที่เจ้าตัวด้วงงวง หรือด้วงสาคูเนี่ยนะครับ จะขยายพันธุ์นะครับ
ก็หลังจากที่ เราขยายเชื้อ ได้ประมาณ2วันแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเชื้อ เมทาไลเซียมที่ขยายแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ นำเชื้อราเมทาไลเซียมที่ขยายแล้วนะครับ ไปฉีดเพื่อที่จะกำจัดด้วงมะพร้าวนะครับหรือว่าด้วง ที่ กัด ต้นอินทผลัมนะครับจะไปใช้ในสวนอินทผลัมนะครับ แต่ว่า วันนี้จะฉีดที่ตอมะพร้าว ให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนเพราะว่าวันนั้นได้ ตัดต้นมะพร้าวออกจากต้นอินทผลัมนะครับวันนี้เราจะใช้ตัวเชื้อเมทาไลเซียม ฉีดที่ตอ มะพร้าวนะครับ
ก็จะใช้ ตัว เชื้อราเมทาไลเซียมเนี่ยนะครับ เติมลงไปเลยท่านผู้ชม ก็ใส่ ปกติก็ 50 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตร แต่อันนี้เราใส่เยอะได้เพราะว่าเราขยายเชื้อเองนะครับ ก็ใส่ไป 10 ช้อนท่านผู้ชม อันนี้เป็นตอมะพร้าวที่ผมตัดออกจากต้นอินทผลัมวันนั้นนะครับเราจะฉีดที่ตอมะพร้าวก่อนเลยครับ ก็ฉีดให้เปียกให้ชุ่มเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้เชื้อเนี่ยนะครับ แทรกซึมลงไปได้ลึกๆ เพราะว่า วันนั้นที่มาเจอก็คือตัวด้วงงวงเนี่ยนะครับด้วงสาคูเนี่ยนะครับ มาวางไข่แล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องฉีดเยอะๆหน่อย โอเคครับสำหรับตอมะพร้าวต่อไปก็จะฉีด ตามต้นอินทผลัมเลยท่านผู้ชมเราจะฉีดเพื่อที่จะ ป้องกันด้วยแล้วก็ไว้กำจัดด้วยเพราะว่าจะมีพวก ด้วง จะมีด้วงแรดนะครับท่านผู้ชมที่ จะชอบมากัดยอดของอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งต้นแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นด้วงงวงท่านผู้ชมออกมาก็โดนน้ำโดน ตัวเชื้อราเมทาไลเซียมเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวมาดูท่านผู้ชมเป็นตัวเลย นะครับหลังจากฉีดเมทาไลเซียมเข้าไป นี่ครับตัวด้วง งวงท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีท่านผู้ชมว่าตัวด้วงงวงเนี่ย จะตายหรือเปล่า ครับนี่ครับตัวเต็มวัยนะครับคือ มาวางไข่ ตอมะพร้าว เราจะมาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยจะตายไหมนะครับ มาโดนเชื้อราเมทาไลเซียมเข้าไป ตามดูผลอีกทีหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปฉีด ต้นที่เหลือกันครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ท่านผู้ชมงาน ในสวนอินทผลัมนะครับ ก็ฉีดเมทาไลเซียมตัวเมทาไลเซียมเนี่ยนะครับขอย้ำอีกทีว่า ไม่เป็นอันตรายกับคนแล้วก็พืชนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าปลอดสารพิษปลอดสารเคมี 100% นะครับสำหรับเชื้อราเมทาไลเซียมนะครับ หลังจากที่ฉีด เมทาไลเซียมได้ประมาณ 4-5 วันนะครับท่านผู้ชม ผมก็สังเกตเห็น มี ซากของแมลงนะครับก็คือตัว แมลง ตัว ด้วงงวงหรือว่า ด้วงสาคูนะครับ ที่มาวางไข่ใน ตอมะพร้าวนะครับ ที่ผมได้ตัดออก นี่นะครับ ก็ เจ้าตัว ด้วงงวงที่มาวางไข่นะครับ ก็จะตายนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับที่เชื้อราเมทาไรเซียม จะทำงาน ตัวนี้จะไม่ใช่สารเคมี การตายก็คือการป่วยตายของแมลงนะครับท่านผู้ชม ก็ ต้องฉีดซ้ำอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมนะครับเผื่อ ให้มั่นใจว่าตายแน่ๆทั้งหมดที่มาวางไข่ในนี้นะครับ ทั้งไข่ทั้งตัวเต็มวัยก็ตายท่านผู้ชม นะครับ ตัวเต็มวัย นี่คือตัวเต็มวัยนะครับ ตัวด้วงก็จะตายเร็วหน่อยเพราะว่าด้วงจะไม่มีเกาะที่แข็งมาก นะครับ ตอมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่ท่านผู้ชม นะครับ ความชื้นอยู่ ก็เชื้อก็จะทำงานได้ดี ในสภาพที่มีความชื้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือ ผลของการฉีด เชื้อเมทาไลเซียมครับ ก็ฝากติดตามกันในคลิปต่อๆไปว่าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับท่านผู้ชมเช่นเคยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ